เอ้ย ไป ได้โปรดพาห้าดาวมาหาพ่อทีเถิดลูก กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoner Cast นะครับ กลับมากับเจ็บไม่จำนะครับ รอบนี้ผมก็สะสม scroll มาระดับหนึ่งเลยนะฮะ มาแบบโอเคสาม regen นะฮะสาม Light Dark นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดเพชรอีก ห้า ทีนะครับ กับ scroll ส้ม สอง ใบนะครับผม โอ้โห แบบว่าออมมาเนี่ย อย่างน้อยเนี่ย Light Dark นี่ขอผ่าสักทีหนึ่งเถอะนะฮะ ไม่ได้ผ่ามานานนานนะ ผ่ามาก็ได้แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ นะครับ อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะฮะ ดำเนินเริ่ม เริ่มจากสูตรแรกของเรานะฮะ สูตรเราที่เราจะใช้กันวันนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้เนี่ย ผมจะเอาจินตลาเนี่ยนะครับ ขึ้นไปเป็นหกดาวก่อนนะฮะ ตุ้มนะฮะ โอเค ขึ้นหกดาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ปึ้ง โอเค ได้ Desert Queen ลมมาแล้วนะฮะ ใช้กับ อาร์ ที เอ มาเลยเดียวนะฮะ เดี๋ยวปั้น up level ต่อนะครับ ได้คูณสองมาแล้ว ไม่รอช้าครับ กดคริสตัลก่อนเลยนะฮะ ห้าครั้ง หนึ่ง หนึ่งยังเงียบนะครับ โอเค คริสตัลห้าครั้งแล้วกันนะฮะ หนึ่ง หลวงพ่อโกเลมมาเลยนะฮะ หนึ่ง สอง เอ้ย คอมทูอัส เอ้ย ช้างกูอยู่ไหนนะฮะ ช้างมานี่แล้วนะฮะ เฮ้ย รอบหน้าจะได้เป็นคนไหมเนี่ย จะเป็นสองเท้าหรือเปล่านะครับ สามนะฮะ สามก็ยังนิ่งนะครับ โอ้ย เป็นการกุยทางไปสู่ Light Dark หรือเปล่าเนี่ย Light Dark จะมีฟ้าผ่าไหมนะครับ โห ถ้า Light Dark มีฟ้าผ่านี่มีเฮเลยนะครับ ตั้งแต่ผมเล่นมาผมยังไม่เคยได้ Light Dark ห้าดาวเลยนะครับ สี่นะฮะ โห อย่าแฮงสิเพื่อน ตกใจเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โห และเทศกาลฮาโลวีนก็มานะฮะ สองขาทีเดียวเชียวนะครับ อ่ะ โอเค ไม่ผ่าเลยห้าครั้ง มันเกิดอะไรขึ้นกับ rate ของเกมนี้กันแน่นะครับ Grim Reaper นะครับ ไฟนะฮะ โอ้ย scroll ส้มสองใบจะมีอะไรน่าตื่นเต้นไหมเนี่ย scroll ส้ม โอ้มใบที่หนึ่งนะฮะ ยังคงนิ่งอยู่นะครับ โอ้ย สงสัยต้องไปลุ้น regen วะเนี่ย โอ้โห ได้ช้าง ช้างอีกแล้วนะฮะ อย่างน้อยก็คนละธาตุกันวะ ช้างกูอยู่ไหนนะ ช้างมานี่ อ่ะ ใบส้มใบสุดท้ายยังคงนิ่งเงียบอยู่นะครับ โอ้ย ไป แสงมืดนะฮะ แสงมืด แสงมืดนะครับ อ่ะลุยกันกับแสงมืดก่อนนะฮะ แสงมืดสามใบนะครับ แสงมืดใบที่หนึ่ง เฮ้ย ฮึบ กั้นใจกดนะครับ skip มาอย่างเร็ว อะไรวะ เก็บมาทั้งเดือนเลยนะเนี่ย เพนกวินมืดมีแล้วนะครับ โอ้ย บักเพนกวินมืดมันอะไรของมันวะเนี่ย โอ้ หนึ่ง ขอสักแว็บหนึ่งก็ไม่ได้เหรอวะเนี่ย ไอ้ฟ้าผ่าแสงมืดเนี่ยฮะ แล้วก็ได้เพนกวินมืดตัวที่สองเอามาทำห่าอะไรวะ เซ็งจริง โอ้ย triple เพนกวินมืดไหมโอ้โหสามใบ Light Dark ไม่มีผลอะไรเลยนะฮะตอนนี้ อยากจะร้องไห้อสุจิแสงโอ้ อะไรวะ โลกมันช่างโหดร้ายทารุณจริงๆนะมา เศษ regen นะครับใบที่หนึ่งนะฮะโอ้ยจากเซินเจิ้นนะผมอันนี้ เอามาหน้าไม่พอนะฮะโอเค ผมนี่เศร้าใจจริงๆนะฮะเดี๋ยวขอจัดการกับระเบียบสังคมแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะมาโอเคพร้อมนะครับสำหรับรอบ regen ของเราแล้วนะฮะเคลียร์ตัวเองเรียบร้อยนะฮะมาเจ็บแล้วจำเป็นคนเจ็บแล้วทนมันต้องเป็นห้าดาวซีน่านะครับ ปาก ฟุบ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 ใบแรกนะครับตุ้มตามอนูบิสลมทุย โอ้ย regen สองใบนะครับต่อไปจากหอ hard และ normal นะฮะ โอ้ยเจ็บจริงๆนะเนี่ย เซ็งเป็ดนะฮะ ก่อนไปเดี๋ยวเอาอนูบิสไปให้อนูบิสแสงกินนะฮะ โอ้ย เป็นเลิกงามยามดีนะดูหน้าอีเพนกวินสองตัวนี้ทีไรก็เศร้าทุกทีนะฮะเอามา จัดไปลูก ขอท่าชุบขึ้นมานิดนึงแล้วกันเนาะ โห อะไรวะเนี่ย regen เก็บเพื่อ what โอเค Secret of Eternal Life นะครับความลับแห่งชีวิตออมตะนะฮะ เอ้ยไป ได้โปรดพาห้าดาวมาหาพ่อทีเถิดลูกนะฮะ ตูมเฮ้ยเช็ดเค เคียวลม และแล้วเคียวลมก็มาครับโอ้ยดีใจดีไหมเคียวตัวแรกนะอ่ะอีกใบหนึ่งนะฮะไป ได้ห้าดาวใหม่มาละ โอเคได้แอชน้ำนะฮะ โอ้โอเค เน็ตไฟว์ตัวใหม่นะฮะเคียวลม อ่ะดีไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องไปถามแนวรูนจากเพื่อนๆแล้วนะครับ จัดไปจัดไปได้มาอีกตัวแล้วนะ รอบนี้ถือว่าโชคดีนะครับอ่าเห็นไหมเจ็บแล้วจำเป็นคนเจ็บแล้วทนเป็นห้าดาวเอาเอ็กโลดเลยตุ้มนะครับอ่า ลุยเออดีเหมือนกันผมขาด damage ธาตุลมพอดีนะฮะจัดไปฟึบเรียบร้อย เอสหน้านะครับ <laughs> ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ